ก มันจะเล่นไม้ครับฉัน
ตรงนี้
ระเบิดเวลา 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 เออจะหนีไปไหนไอ้พวกมนุษย์ต่ำต้อย แกโดนฉันระเบิด ไม่โดนใครเลยอึ้ง เดือนโดราเอมอน ติดบักเฮ้ยเอา ออกไม่ได้เออ
ก็ต้องจ่ายก่อน ก็ต้องจ่ายเดือนนี้
เชื่อ
เพราะว่า
เอ้ยปีน ปีนโอ้ย สั่นอะไรวะ
ก็แค่เดือน
สั่นอะไรมันระเบิดอะไร
หน้าเดือนหน้า นะครับ2,300
ไม่มีระเบิดเวลาตูมเบคอนเกือบตายหู หาฮิวแมนวินเป็นไปไม่ได้ ซอมบี้ไม่ยอม
ก็ต้องจ่ายเดือนนี้แหละ2,900
สร้างบ้าน เฮ้ย กระโดดกระโดด
แก๊สอย่างเดียว
ไปสร้างบ้าน
ลงเช้าก็หมด
พักแล้ว พักแล้ว อย่า ปีน
พักแล้ว
ปีน ปีแล้ว
กี่โมง
เฮ้ย หมายความอีดีจะสร้างบ้านยังโหด ไอ้พระปลอม คิดเลียวเด้อ นี่กำแพงค้ำจุน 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 Yes ใช่เรามาอยู่ด้วยกัน นี่อ่ะสร้างบ้านเฮ้ยนี่อุด หัว นี่อ่ะสร้างบ้านอย่างแบบ อยู่กันแบบ โดนระเบิดตายแน่ นี่ได้เลยเดี๋ยวช่วยสร้าง อิทเลียวเดอะเบคอนไม่สามารถขึ้นไปได้ กลาง ระเบิดเบคอน เบคอนพยายามขึ้นมา หา ที่ เอ้าเหี้ยแล้วมึงไปผลักเขาทำไมเอาตกก็น่ะ เรียบร้อยติดบัก อุดเลย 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 นี่แล้วก็สร้าง ไม่สร้างไม่ได้ ปึ๊บเราก็วางเอานะ ปึ๊บทำไมมันวางต่อไม่ได้วะ นี่เสาบ้านเลยนะเว้ยเฮ้ย ต้องบักอะไรเนี่ย โอเคผมสร้าง แป๊บหนึ่ง สร้างนี่เชื่อมจิต เชื่อเปิดใบสไฟ เชื่อมจิต นี่เชื่อมจิต นี่ต่อไฟต่อไฟ <coughs> อิตเลียวไมครับ ลีโอมัดริด เย้เราสร้างบ้านกันเบลอ ที่35อันนี้20อันนี้ถูกสุดเอามาเลย วาง หมดแล้ว ปึ๊บ หมดเกลี้ยงแล้ว ดูซิผมจะได้เป็น ซอมบี้หรือ human ผมมีเกาะเพชรด้วย Human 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 yes human นี่ดาบไม้เลยนะเว้ย ลงไปซะ หลีกไปซะ หลีกไปซะนี่มันเคสในตำนาน เปียะเปรียดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล จับดาบแล้วฟันฟันฟัน เชี่ยเจ้าพวกซอมบี้ เชิญวันนี้ข้าจะฆ่าเจ้าซะ ระเบิดเวลา มีคนพยายามจะขึ้นมาอย่างนั้นเหรอเนี่ย เขากำลังจะขึ้นมาแต่ ขึ้นไป เนี่ยเสาเข็มตรงนี้โคตรหนา โอ้มีคนลงไป ซิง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  ซิงซิง ซิงซิง ว้าวเฮ้ย ซุปเปอร์ลาบูบู เกือบตาย โอ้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  ไดโดไดโดไดโดโอ้โอ้โอ้ ระเบิดบัมบัมบึ้มบึ้ม นี่มันระเบิดไททานิกระเบิดเรือไททานิก โอ้ลีแดมนี่เบคอนระเบิดฉัน นี่ก็ระเบิดจังเลย โอ้มันระเบิดแรงจังวะ มันต้องหาที่แอบ โอ้มันระเบิดตกลงมาแล้วแย่เลย ต้องหาจุด แอบใต้นี่เลย เอาติดเฮ้ย แม่งไม่มีที่แอบเลยเหรอ มิสเตอร์ยีจัด โดนระเบิดตายแล้วกลายเป็นซอมบี้มูน ฮะโดนด้วยเหรอ โอ้อยู่ข้างบนนั่นน่ะ โอ้เกมกากว่ะ <coughs> แม่งเสาถล่มอ่ะ โอ้ยเหี้ยตกลงมาตายห่าเลย ซอมบี้ข้าง มันหน้าจอสั่นทำไมวะเวลาระเบิดเนี่ยมันยากเนี่ย Monster win เอ้ยไม่ใช่ Human win Goodbye จบคลิป